ฮือฮา มิว นิษฐา เซนต์ เชียร์ติดขอบสนาม F1 ที่สิงคโปร์ ถ่ายรูปร่วมกับเจ้าชายบรูไน ดาราฟอลโล่วันนี้ขอพาไปดูเรื่องราวสุดฮือฮาของชาวเน็ต เมื่อนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างมิว นิษฐา ที่แพ็คกระเป๋าควงสามีสุดที่รัก เซนต์ ธราภุช ไปเดทกันแบบหวานๆที่สิงคโปร์ บอกเลยว่างานนี้กิจกรรมมากมายตลอดทริป และสาวมิว นิษฐาก็ไม่พลาดลงรูปอวดชาวโซเชียลอยู่ตลอดตลอด แต่สิ่งที่ทำเอาชาวเน็ตตกใจคืองานการแข่งขัน F1 สนามสิงคโปร์ ที่งานนี้ทั้งสองไปดูแบบ exclusive สุดๆ แถมยังได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกับเจ้าชายอับดุลมาทีน เจ้าชายแห่งประเทศบรูไน งานนี้แฟนๆ จึงแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ ไอ จี คุณแม่รัวๆ อาทิ Oh my god you met เอช อาร์ เอช Prince of Brunei so lucky ถ่ายกับเจ้าชายมาทีน กรี๊ดเจ้าชาย Is that the Prince of Brunei?